กรมการพัฒนาชุมชนได้รณรงค์ให้คนไทยทั้งประเทศร่วมมือร่วมใจกันใส่ผ้าไทย ซึ่งเป็นอีกช่องทางในการส่งเสริมการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปประเภทผ้าและเครื่องแต่งกาย เพื่อช่วยกันสร้างความเข้มแข็งแก่เศรษฐกิจฐานราก กระจายรายได้สู่ชุมชน รักษาเอกลักษณ์วัฒนธรรม และรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่น การใส่ผ้าทอไทยทุกผืน ก่อให้เกิดรายได้กระจายไปยังชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มสตรีกว่า90%รายได้ที่เกิดจากการทอผ้าออกจำหน่าย จะสามารถช่วยสตรี ยกระดับคุณภาพชีวิต ส่งบุตรหลานให้มีโอกาสเล่าเรียน ดูแลครอบครัว จึงเกิดการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับดร.วันดีกุญชรยาคงจุลเจริญ ประธานสภาสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อการจัดทำโครงการ สืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน
เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2563 คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ มาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย โดยมอบหมายให้ กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทยหรือมท.เป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินการ ภายใต้ความร่วมมือระหว่างสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ได้สนับสนุนส่งเสริมให้สวมใส่ผ้าไทยตามความเหมาะสม อย่างน้อย 2 วันต่อสัปดาห์ ในโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ต่อการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาของคนไทย 2. เพื่ออนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า รากเหง้าจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ที่สะท้อนให้เห็นบริบททางสังคม และวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ 3. เพื่อส่งเสริมและเผยแพร่ผ้าพื้นถิ่นไทย ให้ดำรงคงอยู่ ปรากฏเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย 4. เพื่อลดผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ส่งผลต่อผู้มีรายได้น้อย และผู้ประกอบการรายย่อย ซึ่งเป็นผู้ผลิต ผู้จำหน่าย ซึ่งเป็นเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ